ไรแดงแอฟริกันมักจะระบาดในสภาพอากาศที่แห้งแล้งนะครับแล้วก็ฝนทิ้งช่วง ตั้งแต่ช่วงธันวาคมนะครับไปจนถึงเดือนมกราคมเลย จะมีการระบาดหนักอีกครั้งนึงครับ ในช่วงของเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ในช่วงที่อากาศแล้งจัดจริงๆไรแดงแอฟริกันเนี่ยนะทั้งตัวอ่อนและตัวโตเต็มวัย นะครับก็จะดูดกินน้ำเลี้ยงที่อยู่บริเวณหน้าใบ ในช่วงระยะของใบเพสลาดมองดูเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นคราบคล้ายผงหรือว่ามีฝุ่นหรือฝุ่นละอองไรแดงแอฟริกันก็จะทำให้ใบทุเรียนหยุดการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ร่วงได้ทำให้มีผลกระทบต่อการติดดอกแล้วก็ผลของทุเรียนไรแดงแอฟริกันเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีลำตัวกลมแบน มีสีแดงเข้มหรือสีน้ำตาลเกือบดำ ขาทั้ง4คู่จะมีสีเหลืองอ่อนแล้วก็มักนิ่งอยู่กับที่ ความยาวของลำตัวเนี่ยเพียงประมาณ 0.3 ถึง 0.4 มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับแล้วก็กว้างแค่ประมาณ 0.3 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง เพศผู้จะมีลักษณะที่เล็กกว่าเพศเมีย มองดูแล้วเนี่ยจะมองเห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็อาจจะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาการป้องกันและกำจัดไรแดงแอฟริกันเนี่ย เราก็อาจจะใช้ศัตรูตามธรรมชาติของไรแดงได้นะครับเช่นพวกโซฮัม ด้วงเต่าแมลงวันขายาวแล้วก็แมงมุมนะครับสามารถควบคุมได้เมื่อฝนเนี่ยเริ่มทิ้งช่วงนะครับอากาศเนี่ยเริ่มแห้งแล้งเนี่ยมีลมพัดแรงตั้งแต่ปลายฤดูฝนมาตั้งแต่กันยายนนะครับตุลาคมแล้วก็ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับเราต้องหมั่นสำรวจไรแดงบนใบทุเรียนให้เป็นประจำถ้าหากว่าเราสำรวจแล้วนะครับพบไรแดงกระจายอยู่ทั่วทั้งสวนเนี่ยนะครับเราสามารถฉีดน้ำพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มของต้นทุเรียนเพื่อลดปริมาณของไรแดงได้แต่ว่าถ้าพบ การระบาดของไรแดงแอฟริกันเราก็สามารถไปใช้สารกำจัดไรแดงได้นะครับโดยที่ไม่ควรใช้สารกลุ่มเดียวกันต้องใช้สลับไปสลับมาเพื่อป้องกันการดื้อยานะครับอย่างเช่นไพรินาเบนอัตรา100ถึง150 กรัมหรือโปปาไกอัตรา200 กรัมหรืออะมิราดอัตรา200ถึง400 ซีซีทุกอัตราก็ผสม น้ำ200 ลิตรนะครับนำมาพ่นก็จะสามารถกำจัดไรแดงแอฟริกันได้ครับ